เห็นไหม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะปูจะมาลงรีวิวกางเกงยีนขายาวชาย งานยกมัดเกรด B นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยปูเคยลงไปครั้งหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าบางทีลูกค้าอาจจะไม่ค่อยเห็นคลิปเก่าอะไรเงี้ย วันนี้ก็เลยมาลงให้ใหม่นะ เป็นขายาวผู้ชาย งานยกมัดเกรด B นะคะ งานยกมัดเกรด B คืออะไร คืองานที่มันเหลือจากลูกค้าคัดเกรด A หน้าร้านแล้วเรามาทำมัด ก่อนที่เราจะทำมัดนะคะ เราเช็คซิป เช็คเป้า เช็คกระดุม เช็ครายละเอียดให้ สภาพของเกรด B นะคะ 50-60% นะคะ โดยประมาณ เช็ครายละเอียดให้ ตัวไหนที่มันเปื้อนเล็กๆน้อยๆนะ เปื้อนเล็กๆน้อยๆที่ทำความสะอาดได้ มันไม่เป็นอุปสรรคไม่ใช่ปัญหานะคะ เพราะมันเป็นงานเกรด B นะจ๊ะ ราคาส่งนะคะ เกรด B 1 มัดมี 20 ตัว 1 มัดมี 20 ตัว มัดละ 1,100 บาทนะคะ ตกเฉลี่ยตัวละ 55 บาทเท่านั้นเองนะคะ ตกเฉลี่ยตัวละ 55 บาทเท่านั้นเอง 1 มัดมี 20 ตัวนะ มัดละ 1,100 บาท คละไซส์ คละสี คละแบบ คละทรงรวมแบรนด์เกาหลี US คละปนกันในมัด 1 มัดจะมี 20 ตัว วันนี้เดี๋ยวปูจะให้ดูตัวอย่างประมาณสัก 2 มัดนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่าง ไซส์ส่วนใหญ่ของผู้ชายจะเริ่มที่ 30 ไม่เกิน 36 นะคะ เต็มที่ 28 มีบ้างอาจจะน้อย 36 38 มีบ้างอาจจะน้อย ส่วนใหญ่เป็นไซส์ที่ขายดี แล้วก่อนที่เราจะส่งนะ เราจะยิงป้ายให้ลูกค้านะคะ งานเกรด B ไม่รับเปลี่ยนทุกกรณีนะคะ เพราะว่าเราเช็คซิป เช็คเป้า เช็ครายละเอียดให้ลูกค้าแล้วนะคะ สไตล์ขาดไม่ขาดคะปนกันในมัดนะคะ ตัวนี้ก็เอวประมาณ 28-30 เห็นเต็มไหมค่ะ ขาปนกันเลยตัวนี้ก็เป็นงานเกาหลีนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยขายาวผู้ชายบางรายการมันใส่ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะ ใส่รวมกันได้เลย เพราะว่าบางทรงเนี่ย skinny ของผู้ชายเนี่ยบางตัวมันเป็นไซส์แบบ 34 36 อย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้วผู้หญิงก็ใส่ได้นะคะอ่ะมาค่ะมาดูตัวอย่างกันต่อไป แบรนด์ต่างๆก็คละรวมกันนะคะ ตัวนี้คือ Uniqlo นะ Uniqlo เอวประมาณ 36 นะคะ เอวประมาณ 36 อ่ะ next jean นะคะ ก็ประมาณสัก 32 34 อ่ะ นี่คืองานยกมัดเกรด B นะ ตัวนี้เป็น H&M นะคะ H&M นี่น่าจะประมาณสัก 34 ได้ จริงๆแล้วทรงนี้ผู้หญิงก็ใส่ได้นะ ผู้หญิงก็ใส่ได้นะ เห็นไหม ตัวละ 55 บาทเท่านั้น คละแบรนด์นะคะ คละแบรนด์ปนแบรนด์ รวมแบรนด์ คละไซส์ คละสี คละแบบ คละทรงนะจ๊ะ ประมาณ 30 นะคะ มาดูกันต่อค่ะ ตัวนี้ก็34 36ได้ สไตล์ต่างๆของงานยกมัดเนี่ยแบบขาดแบบไม่ขาดมันจะคละปนกันอยู่แล้วนะคะลูกค้าไม่สามารถเลือกได้นะเพราะว่าสินค้าเราเช็คเสร็จเราทำมัดเชือกแน่นหนาแกะไม่ออกแล้วค่ะไม่สามารถแกะออกได้แล้วนะคะไซส์ก็จะปนกันให้เลยในมัด โทนสีดำเห็นไหมคะ ดำมากตัวนี้ก็ประมาณสัก36นะคะ ตัวนี้เป็นสีเขาเรียกว่าอะไรอะสีฟอกนะสีฟอก เป็นงานเกาหลี32 34แล้วเป็นผ้ายืดด้วย มีทั้งยืดทั้งไม่ยืดก็ปนกันให้เลยนะในมัดนี่เห็นไหมสวยมาก55 บาทจริงๆขายชิวๆ100 เดียว120สบายๆเลยนะผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ดี จะเพศไหนก็ใส่ได้หมดอะ ประมาณ34 36นะ สีสวยมากเลยเห็นไหมคะ รีวายนะเนี่ยมีรีวายปนด้วย เอว31 32รวมๆกันไปเลยนะอันนี้รีวายอีกแล้วนะ55 บาทจ้า1980ตัวนี้เป็นแก๊ปค่ะ นี่เป็นสไตล์แฟชั่นนะคะซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยในมัดจะมีงานแฟชั่นเยอะกว่างานยุโรปเยอะกว่างานรวม US นะคะตัวนี้ก็ประมาณ38 40นะ มีบ้างในบางมัดอาจจะน้อยไม่ได้เยอะมากนะคะ ตัวนี้ก็ประมาณ28 28 30ป้ายสวยมากค่ะเป็น skinny 28 30นะคะ ดูป้ายดูแบรนด์ได้เลย Denim Life ก็32 34อ่ะเป็นไซส์ที่ขายดีตัวนี้จะเป็นคล้ายๆกับกางเกงทรงคาโก้นะประมาณสัก36นะคะเป็นสไตล์ผ้ายืด งานเกาหลีมาอีกแล้วค่ะ แจ่มมาก สไตล์ขาดสวยมากเลย ประมาณ34ได้ นี่32 34เห็นไหมคะบางทรงผู้หญิงก็ใส่ได้นะสบายสบายเพราะว่างานเกาหลีอะของผู้หญิงอะมันไม่ค่อยมีไซส์ใหญ่ไง ลูกค้าบางคนน่ะก็จะชอบเอางานของผู้ชายที่เป็นเกาหลีนี่แหละไปขายเป็นผู้หญิง ตัวนี้จะเป็นลายสไตล์ของเขานะคะไม่ต้องตกใจนะคะสไตล์เขามาแบบนี้เลยค่ะจัมโบจี้ของเขาคือเอกลักษณ์แบบนี้เลยนะ ผ้าแบบว่า คือต้องล้ำอ่ะล้ำมากอ่ะต้องตามไม่ทันอ่ะ นี่เป็นผ้ายีนคอตตอนแท้แบบไม่ยืดก็มีปนนะคะในมัด คลับบนกัน 32 34 ทรงแบบ skinny denim มากอ่ะซึ่งจริงๆแล้วผู้หญิงใส่ได้สบายเลยอ่ะ36ค่ะประมาณ36 38นะคะ อันนี้คือก่อนที่จะทำมัดนะคะก็เลยบอกว่าอย่าเพิ่งทำเดี๋ยวขอมา ลงรีวิวก่อนให้ลูกค้าดูตัวนี้เป็นเอวยืดนะคะเอวสม็อกเป็นของผู้ชาย นี่ โคตรสวยอ่ะ สีฟอกสวยมากแล้วปลายขาคือตัดมาเดิมๆอ่ะ32 34เห็นไหมคะ วัยรุ่นใส่เยอะนะทรงแบบเนี้ย ประมาณสัก34นะคะสีขาวหายากนะหายาก36 38สบายสบายเลยค่ะผ้ายืดด้วย skinny denim Giordano นะคะ น่าจะสัก32ค่ะแล้วบางคนอาจจะบอกว่าพี่คะกางเกงมันเปื้อนนะคะจริงๆมันไม่ใช่นะคะ ถ้าตัวเองแบบงงอ่ะแนะนำไปดูของแชปค่ะ รุ่นที่พี่ตูนออกแบบอะค่ะสาดหนักกว่านี้อีกค่ะสีอะนะคะมันเป็นแฟชั่นของมันนะคะ1980แก๊ปอีกแล้วนะคะโอเคค่ะ ขายาวผู้ชายงานยกมัดเกรด B 1 มัดมี20ตัวมัดละ 1,100 บาทเท่านั้นตกเฉลี่ยเหลือตัวละ55 บาทเท่านั้นนะคะสั่งสินค้าทักแชทได้เลยนะคะขายาวผู้ชาย งานยกมัดเกรด B นะคะหน้าร้านเนี่ยเราก็มีทยอยทำมัดตลอดบางครั้งอาจจะหมดบ้างบางครั้งอาจจะมีอะไรอย่างนี้นะคะก็ทักเข้ามาสอบถามก่อนได้ปูบอกเลยว่าขายาวผู้ชายงานยกมัดเกรด B เป็นสินค้าอีกหนึ่งตัวที่ขายดีมากๆแล้วลูกค้า สั่งตลอดเวลาสอบถามเข้ามาตลอดเลยนะเพราะเนื่องจากว่าราคาถูกนะคะแล้วลูกค้าบางคนเอาไปขายตลาดนัดทั่วไปหลักร้อยต้นๆไงแบบ เน้นรอบไวอะไรเงี้ยแนะนำเลยนะคะสั่งสินค้าทักแชทนะคะหรือว่า รายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวปูลงให้ด้านล่างนะคะหรือท่านใดที่อยากจะเข้ามาหน้าร้านก็เปิด Google Map พิมพ์ชื่อร้าน Pusitarr ยีนได้เลยเราเปิดทุกวัน 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นนะคะสวัสดีค่ะ